พักแคมปิ้งรีสอร์ท
ย้ายป้ายเรือกี้กันละกูตึงได้ตึงกัน
แคมปิ้งรีสอร์ท
ไปเรือหลบมันเนาะ
แคมปิ้งรีสอร์ทนะครับ
ยากมากมันยากมาก ไม่ต้องไป
กิโลได้ยัง
อืม
กิโลได้
6 โลจากสะพานนั้นมา
6 โล ทำจ้าหูอื้อแล้วนะครับ
6,000 7,000 เมตร6,000 7,000
รีบหน่อยมี28%แล้ว ชาร์จได้ชาร์จ
อะไรนะ
ได้หรอชาร์จดูในโน่นมัน นี่
โอ้บ้านนี้
ดูนะวิวสวยงาม
ดูนู่นเลยนู่นทางขวาเนาะ
โอ้ยโอ้โหจอดถ่ายก่อนไหม
ไปบักจอดใต้แต่เดี๋ยวไปใต้แต่โรงแรม
โอ้โห
ไปใต้แต่โรงแรมไปจอดใต้
สุดยอดนะขณะนี้ดูเชียงใหม่หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะฮะแต่คล้ายๆกันนะ
มันมาทำได้นะกูเก็บ
หรือว่าทางใต้ดีกว่านะครับ SC โอ้โหดู
อืม
มันต้องแรงดี
น่ามันเป็นลูกลังไปแล้ว
ตรงนี้เป็นลูกลั่งอ่ะ
เออเออใช่ใช่อ๋อตุกตัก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 เมื่อก็ม้วนแล้ว
กล้วยคอกหมู
โอ้มันเป็นนุ่นคนกรีนไปแล้วเห็นป่ะ
ที่ไหนล่ะที่ไหนล่ะ
แต่ ไอ้ส้นบึง ส้นบึง
บายก็ว่าร่วนบึงนะ
บายบาย
อันนี้น่าจะกรุงเทพนะ
อากาศดี เย็นด้วยเย็นมันเย็นบ่ายๆอะมันไม่ได้
ไป
มาไป
เย็นจัดอ่ะ
เย็นชื่นเย็นชื่น
ไปโคราชก่อนเลยไปนอนโคราชเลย
อ่า
กรุงเทพ กรุงเทพกรุงเทพเสร็จเป็นโคราช โคราชเสร็จเป็นต่อยลงล็อกมา
โอ้ยทูซุ
พอลงล็อกมากรุงเทพแล้วก็มาสวนบึง
ข้างหน้า ช้าๆหน่อยเถอะบักว้า
อ่าเดี๋ยว
ว
วิวดีแต่โรงแรมยัง วิวดี
ยังไม่เขียวเด่นนะครับ
เก่งว่าเออเขียวเก่าๆ
มันก็ยังไง
โนตนี้จับไม่
ไม่รู้ไหมป้ากินกาส้มมั่ง
เออเต้น กินหวานเรา
กินกาส้มหมานมั่งตะเดียวหมานไก่รุด ไก่หนัง
ยุ่งมาเก้กันเรายุ่งหมานมาอยู่เลย อะไรหมานการอย่างเลย แล้วคนนั้นไม่ด้วยเด็กเดียวจะรักมึงอ่ะ เขาไม่เน่ไม่ด้วย
แต่บางวันมันขึ้นไปเร็วไม่ลง
<laughs>
นี่แล้วบอกคนว่าเราก็ชาวรถมากันนะวันนะ อาเย็นนั่นเราก็ผ่าน
ขึ้นมาแล้วไม่ลงมาเลยเลย
เอาไหมฟัง
คนในน้อง
ผลไม้ก็มีนี่ผลไม้ส้ม
ทำไมส้มนะก็เดี๋ยวส้มจุ๊บ
ส้มยังตาโดนลูกอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องกล้าเบตงไปเลย
เดี๋ยวจานนี้ไม่มีเลยเหรอไม่เดี๋ยวส้มไม่โชว์ไปกินบางโลสองโล
มีด้วยไหมอ่ะไม่เลย
ไม่รู้
ข่าวเวลา
ถ้าเจอกันถ้าเจอกัน
เจอโรงแรมโลป้าไปกินแต่เดียว
แต่มันยังตาดูไอ้ปานังตอนนี้เขาเบ็ด
โอ้โหเลยผ่านไปว่าคือ โน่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 เลยกลัวโน่ไป
โน่โน่โน่
บ้านสวนรีสอร์ทนะรีสอร์ทเยอะมาก
แค่แล้วลง6 นาที
นี่ไงอีกิจเอาไว้ยังรู้บ้านเหรอนี่
นี่ตั้งนิดเกิดแต่นี่ตั้งเบื่อนี่ ไอ้นี่
อัลโลเนี่ยบ้านก็อยู่
แต่นิดเกิดแต่นี่ตั้งเบื่อ
คนจะดีเล่นหนัง
มาลายู
คนถึงแต่ว่าคนไทยกับคนจีนนะสมัคร
จีนจีโน่
คูแคมปิ้งเห็นไหมยังจ้ะ
คูแคมปิ้ง
โอ้ยปั่นจักรยาน
ไม่ต้องปั่นแล้วแปลงมาอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวก็
ไม่ต้องอะไรกูเมกากระต่ายบางคน
นานเริ่มจังไม่หรอกแล้วป่ะ
เฮ้ยเลยเมกา
ไม่จับได้มันมาว่าจับต้นไม้ให้ใจช่วยแบบ
เมกุกาทำเล่นไม่ได้ เมกาทีตันดาว
แต่ว่าไม่
มันมีเบรกตีกันแล้วป่ะอีกตี ถ้าเขาอยู่นะตีข้าไปรอเลยหยุดเลยนะ
เอาไงโดยแต่นุ่นดูโหดนะนุ่น
น่ากลัวมากเลยเดี๋ยวจะนุ่น
ตอนแต่นุ่นมันสูงว่าเบื่อแล้วก็มัน
อันนู้นมันขึ้นปักเลย
ขึ้นอย่างเดียวอ่ะไม่มีลง ก็ขึ้นอย่างเดียวไม่มีขึ้นลงลงอ่ะ
ไม่มีมือ
ขึ้นอย่างเดียวเลย
เล่นดูนะเรา
ได้ข่าวว่าเขาทำสะพานมาอยู่จากคูแคมปิ้งไปถึงไอ้นู่นเลยไอ้เวงเลยสะพานข้ามไปเลย
ไม่ต้องมานั่นนี่
ที่ว่าลงแรงเหมือนกับที่มันเจ็บมา
เหมือนเลยเหรอ ประมาณมันเจ็บมาเลย
เหมือนเดี๋ยวเรามาราคา2,000 6 โมงเย็นดูกัน
มาเดี๋ยวนี้มันไม่เย็นมันไม่ได้เย็นแบบหนูเลย
มันไม่ได้หนาว
มันไม่ได้หนาวมันเย็นเย็นนะ มันเย็นเย็น อากาศดีเลยเนี่ย
มันหนาว
แกบอกเลยว่าทำไมโมกับ ออกไว้ กูแคมปิ้งสอง
คูแคมปิ้งนะเหลือ2 กิโลแล้วนะ FC
แรกบอกตรงอยู่ตรงลูกตรงลูก
ไม่มีแล้วป่ะ
ไม่มี
ถอยหลังอ่ะ
ไป
หาน้องอ่ะ
หาหน่อไม้ กล้วยป่า
เนี่ยกล้วยป่าต้น
เจ้าต้มกล้วยเอากล้วยมากันมาเจ้า อาจารย์ต้มกล้วยยีนมากันนั่งตีน
กล้วยหินกล้วยหินจุ่มไม่นั่นแหละจุ่มขา
ตั้งกอกไม้ แค่ดอกแค่เปลือกนอกมันโอเคพอข้างในปุ๊บโอ้โหมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
แข็งมันแข็ง
ไม่ต้องไปซึกไม่ข้างในนี่ไง
แข็ง
แต่ว่าเด็กก็ต้มเดียล่ากินร้อยแต่ว่าจะหาย
มากล้วยด่างอยู่นะมีมังมาดิ
มี กล้วยป่าด่าง หนูย่อรู้ได้มาจากไหนล่ะ
มัน
นี่เราอยู่หลังเขาเลยใช่ไหม
ไปหน้าก่อน
ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่
ไปหน้าไปหลัง
ผมว่าน่าจะได้อยู่
ก็มาถึงแล้วนะครับคูแคมปิ้งเนี่ยฮะ โหดีวิวสวยๆนะเลย FC ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับคูแคมปิ้งนะ สุดๆความเสียวความธรรมชาติขณะนี้อุณหภูมิประมาณสัก17 องศานะ FC
สวัสดีค่ะ
17 องศานะใส่รองเท้าดีกว่านะเจนีน
โอเคค่ะ
นี่ โอ้โหดู ทำท่าจะเย็นนะ17 องศา ยิ่งโอ้โหดูบรรยากาศฮะ
มาได้ที่ภูเก็ต
อ่ะพี่ซีเป็นไงบ้าง
รู้สึกเสียวสันหลังมาก
เอาถ่ายรูปมองกล้องหน่อย เอายืนนี่ยืนนี่ เฮ็ดยืน
อันนี้น้องยิงเสียวว่าเลย
เอาหนึ่ง เอามอง ขอบคุณครับ